ความแตกต่างระหว่างอพาร์ตเมนต์กับโรงแรมเป็นยังไงครับ คลิปนี้ไปดูกันเลยครับ อย่าลืมกด Subscribe สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะฮะผมจะมาเล่าเรื่องอพาร์ตเมนต์กับโรงแรมให้ฟังอพาร์ตเมนต์เนี่ยครับมันก็คือหอพักใช่ไหมเสียค่าเช่าเป็นรายเดือนนะครับอพาร์ตเมนต์เนี่ยขึ้นมาปุ๊บผ่านทางเข้าส่วนกลางขึ้นมาแจกซ้ายขวาหรือบางที่นะครับเป็นทางเดินตรงๆแล้วก็เข้าห้องไปตรงนี้ครับค่าเช่าของเขาเนี่ยมันเป็นรายเดือนใช่ไหม30 วันเก็บทีนึงสิ้นเดือนเก็บทีนึงหรือเก็บทุกวันที่เท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับมีค่าส่วนกลางหรือไม่แล้วแต่อพาร์ตเมนต์เลยนะครับค่าน้ำค่าไฟเก็บแยกต่างหากใช่ไหมแต่พอเป็นโรงแรมเนี่ยครับลักษณะอาคารเนี่ยคล้ายๆกันแต่โรงแรมเนี่ยครับเขาจะพักเป็นรายวัน เห็นไหมความต่างของมันเนี่ยมันอยู่ที่ตรงนี้และใบอนุญาตก่อสร้างใบอนุญาตก่อสร้างเนี่ยครับถ้าสมมุติว่าเป็นอพาร์ตเมนต์เนี่ยมันจะออกเป็นพักอาศัยรวมในการพักอาศัยรวมเนี่ยครับมันก็จะมีกฎและเทศบัญญัติเนี่ยของเขาอยู่ว่าทำอะไรได้แค่ไหนนะครับปล่อยเช่ารายวันไม่ได้นะครับมันจะมีรายละเอียดบอกอยู่นะครับว่าปล่อยเช่ารายวันได้จำนวนไม่เกินเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเป็นรายละเอียดของการเช่าที่เป็นรายวันเนี่ยครับต้องขออนุญาตเป็นโรงแรมเท่านั้นครับและในการขออนุญาตเป็นโรงแรมเนี่ยมันต้องมีการขอประกอบกิจการโรงแรมอีกนะฮะโรงแรมเนี่ยมันก็มีหลายประเภทอีกจะเป็นโรงแรมที่ให้นอนอย่างเดียวนะครับมีขายอาหารด้วยมีห้องสัมมนาด้วยรายละเอียดของใบอนุญาตเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันลองสังเกตดีครับใบอนุญาตโรงแรมกับใบขออนุญาตก่อสร้างโรงแรมเนี่ยไม่เหมือนกันนะฮะเวลาเราก่อสร้างโรงแรมเนี่ยครับเราต้องขออนุญาตก่อสร้างโรงแรมก่อนใช่ไหมที่เทศบาลพอขอเสร็จแล้วปุ๊บเราต้องขออนุญาตเปิดใช้งานเรียกว่าอ.6 นะครับพอขออนุญาต2อย่างนี้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับแล้วขออนุญาตจดประกอบการโรงแรมต้องส่งหนังสือเนี่ยยื่นเข้าไปในเทศบาลในจังหวัดอีกนะฮะเพื่อให้เขามาตรวจสาธารณูปโภคต่างๆในโรงแรมมีครบไหมนะครับว่ามีถังดับเพลิงขนาดถนนมีขนาดรายละเอียดอะไรครบไหมถึงจะขออนุญาตจดเป็นโรงแรมได้เห็นไหมความแตกต่างรายละเอียดเนี่ยมันต่างกันค่อนข้างเยอะเลยแต่หน้าตาเนี่ยมันก็คล้ายๆกันนะฮะอันนี้คือรายละเอียดของโรงแรมกับอพาร์ตเมนต์ครับถ้าใครสงสัยลึกๆนะครับถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยแล้วเดี๋ยวผมมาทำรายละเอียดบอกให้อีกรอบนึงนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าใครชอบและสนใจนะครับอย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆของคุณได้เห็นด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ช่องสถาปนิกบ้านบ้านกันด้วยนะครับขอบคุณมากครับ